สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาแนะนำ วิธีการทำ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะ อุปกรณ์ ก็มีนี่ค่ะปลาหมึก อันนี้คือปลาหมึกที่ ลวกไว้แล้วค่ะ จะใช้เป็นปลาหมึกแบบไหนก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะหอม หัวหอมแล้วก็พริก แดงพริกหวาน แล้วก็ นี่ค่ะขึ้นช่าย หั่นไว้แล้วขึ้นช่าย แล้วก็ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริก ขี้หนู กับกระเทียมค่ะ แล้วก็มีนมสด แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ ผงกะหรี่ค่ะ อันนี้ซื้อมาจาก Tesco Lotus บางสาขามีขาย แต่ว่าถ้าไม่มีก็ตามตลาดสดทั่วไปค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ นำไข่ไก่2ฟอง จะใส่ไข่2ฟองนะคะ ดิฉันจะปรุงไปเลยค่ะ ก็ ใส่ ผงกะหรี่ อ๋อ เดี๋ยวเราตีไข่ให้แตกก่อน ตีไข่ให้แตกแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไป อันนี้คือทำแบบง่ายๆค่ะ ทำกินเอง ต้องใส่มาก แล้วก็ตีให้เข้ากันกับไข่ แล้วก็ใส่นมสดค่ะ ถ้าไม่พอก็รู้สึกว่าไม่พอก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปอีกนิดนึง จะได้สี สวยๆ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะไว้เตรียมไว้ให้ร้อน ค่ะจากนั้นเราก็รอให้กระทะร้อน ค่ะหลังจากที่กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยกระเทียม พริก ผัดให้หอม ปลาหมึกถ้าเราลวกก่อนที่จะเอามาผัด มันก็จะไม่ยุบมาก ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไป ทำกินเองสบายๆ และ ก็ใส่หัวหอมค่ะ แล้วก็พริก หวาน ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมลงไปด้วยก็ได้นะคะ นี่ก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล 2 ช้อนชา แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง โอ้ยหมดแล้ว ใส่เป็นซอสแม็กกี้ก็ได้ค่ะ ซอสอะไรก็ได้ ที่ท่านชอบ ไทย นิดหน่อย โอ้ยกระทะใบเล็ก แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ไข่กับผงกะหรี่ที่เราทำไว้แล้วอ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักพักไข่ก็จะเริ่มสุก ค่ะหลังจากนั้นเราก็ชิม รสชาติว่าได้หรือยัง ใส่น้ำปลา ใส่ รู้สึกว่าจะจางนิดนึงใส่น้ำปลาลงไป นิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ เป๊ะเวอร์ทีนี้ จากนั้นเราก็ใส่ ผัก ลงไป นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกผัดผงกะหรี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ